สวัสดีครับ ฉันชื่อ เด็กชายประวันทร จันทวัน ป.2/6 เลขที่ 18 ครับ วันนี้ฉันจะมาเล่าประสบการณ์ อันชื่อเรื่องว่า จับปลาหน้าร้อนครับ ช่วงสงกรานต์ปีก่อน ฉันได้ไปเยี่ยมคุณย่าที่ต่างจังหวัด ฉันไปทุ่งนา เพื่อดูการจับปลาในบ่อ ฉันตื่นเต้นมากที่จะได้จับปลา ฉันเห็นคนช่วยกันขึงตาข่ายและลากจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วยกขึ้นมาบนบก ฉันเห็นปลาตัวเล็กๆในตาข่ายเยอะมาก ฉันและพี่ชายช่วยจับปลาใส่ถัง คุณพ่อเตือนไม่ให้จับปลาดุกเพราะมันมีเงี่ยง ถ้าใครโดนเงี่ยงปลาดุกตำจะเจ็บปวดมาก ฉันเห็นพี่ชายกำลังสนุกสนานกับการเล่นโคลนสีดำ ข้างๆบ่อปลาเห็นญาติของคุณพ่อเผาปลาตัวใหญ่ และคุยกันอย่างสนุกสนาน ฉันได้นั่งรถอีแตน ที่บรรทุกถังปลาใบใหญ่กลับบ้านอย่างมีความสุข และฉันรู้สึกประทับใจมาก ขอบคุณครับ